เราต้องให้ความสำคัญกับวันพระ เพราะเราเป็นชาวพุทธ เพื่อตัวเรา เพื่อพุทธบริษัทสี่เพื่อพระพุทธศาสนา เพื่อมนุษย์ทุกคนในโลก ที่ต้องการต้นบุญต้นแบบที่ดี เพราะนั้นเราก็ต้องไปวัดกันวัดข้างบ้านเราเนี่ยแหละ ให้ ติดเป็นนิสัยเลย ไปฟังธรรมไปปฏิบัติธรรมแล้วก็ไปบำเพ็ญบุญ บุญทุกบุญนี่ เราก็ไปสั่งสมบุญกันเอาไว้กันให้เยอะๆนะจ๊ะ มีอะไรที่เป็นทางมาแห่งบุญแล้วก็ ไปรับบุญตรงนั้น อย่าไปปฏิเสธบุญ เพราะบุญเป็นบ่อเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตของเรา ในทุกภพทุกชาติ แต่เราปฏิเสธบุญก็คือปฏิเสธความสุขและความสำเร็จ ในชีวิต